เอาละฮะทุกคนฮะ เนื่องจากช่วงหลังๆมานี้เราเล่นแต่ Toilet Tower Defense จนเราจะเอียนกับ Toilet Tower Defense แล้วฮะทุกคน เราก็เลยต้องหาอะไรมาเล่นคั่นกลางสักหน่อยหนึ่ง ในวันนี้เราก็เลยอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Attack on Titan Revolution Attack on Titan เองก็เพิ่งจะฉายจบไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ตามหรือได้ดูกันหรือเปล่า ไปฮะ เข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่าเขาทำได้ตรงธีมอนิเมะ Attack on Titan สักแค่ไหนกันนะฮะอ๋ออ้าวไม่ได้ใช้ตัวที่เรามี <laughs> ไม่ได้แต่งมาหมดเลยเหรอ โอเค ทุกคนฮะเดี๋ยวขอเวลาแต่งตัวสักแป๊บหนึ่งนะ
Five minutes later.
แต่งเสร็จแล้วหล่อเท่เลยปะล่ะ ว้าว อีเฮ้ยค่อนข้างจะคล้ายตัวจริงสักนิดหน่อยในทันทีที่เราแต่งเสร็จนะทุกคนมันก็จะไปให้เรา reroll อะไรก็ไม่รู้ มันเขียนว่า Family Perk อ่ะ มันมีตั้งแต่ระดับ Common แปดสิบเปอร์เซ็นต์กับระดับ Rare สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีหลายตระกูลเลยอะแล้วก็ Epic ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ มี Ackerman หรือเปล่า Ackerman น่าจะ Legendary นะเนี่ย Legendary ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ตระกูลเยเกอร์ นี่ไง Ackerman และเลซิตนี่คือใครอะตระกูลใครวะ <laughs> ไม่รู้จักเลย <laughs> reroll ได้ไหมขอ reroll สักทีได้ปะ reroll อันนี้ปะเรามีอยู่สิบผลนี่คือของฟรีใช่ไหมได้ไหมกดเลยอ๋อนี่ไง reroll ฟรีสิบผลหน้าทุกคนโอ้สีฟ้า อันนี้คือใครอะสปรินเจอร์ตระกูลใครวะ passive skill ของเขาคือเพิ่มเลือดนะฮะ ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวก crit damage ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นกัน แต่สีแดงอันนี้คืออะไรอะ ห้าจุดศูนย์ crit strength อันนี้คือลดเหรอ เป็นตระกูลที่มีสายเลือดด้อย หรือเปล่า ถ้างั้นไม่เอา reroll เลย เราต้องไม่ใช่ rare แด้ rare แล้ว โอ้ อันนี้เขามี skill ติดตัวด้วย potato เฮ้กิน potato และเพิ่มเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะลดเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่เลย ว้าว้าโอ้ ได้ rare สามรอบเอาคนเดิมตระกูลเดิม อยากจะย้ายตระกูลนะ ไม่อยากจะอยู่ตระกูลนี้ โอ้ รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ออก rare ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เราไม่เจอ common เลยนะอ้าว <laughs> re เลย โอ้ตระกูลที่ไม่มี skill re อีกรอบหนึ่งเลย โอ้ตระกูลใครอีกแล้วอูเมโอ้กลับมาที่ตระกูลเดิมเปรนเจอร์ไม่เอาได้ไหมอ่ะเอาไปไม่ได้ legendary เลยเหรอ <laughs> สงสัยต้องเอาแล้วแหละเหลือสองอันแล้วทุกคนเวแล้วเวจริงๆแล้วโอ้ใครวะเนี่ยอ่าชื่อตระกูลเขาคืออ่านว่าอะไรวะอาซูมาบิโตะน่าจะถูกนะฮะ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ ดี เอ็ม Control โอ ดี เอ็ม คืออะไรไม่รู้เลย <laughs> มันคืออะไรนะ ส่วนอันสีแดง ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ Shifter Stat อันนี้คืออะไร ร่างจำแลงเหรอ ลด stat ร่างจำแลงหรือเปล่า เพราะเป็นสีแดง ทีนี้นะฮะทุกคน เราเหลือ reroll อีกหนึ่งครั้ง ถ้าเรา reroll และกลับไปเป็น common แล้วก็สวยชิบเป่งเลยนะเนี่ยเราจะ re ฮะ เป้าหมายของเราต้องเป็น Epic หรือ Legendary เท่านั้น เราจะไม่ rare ตระกูลเราต้องโด่งดังไปเลย สุ่มครั้งที่สิบได้ไร หยุดตั้งแต่แรกก็คุ้มค่าไปแล้ว เล่นไงทีเนี้ยมาเล่นกันดีกว่า แม้เราจะสุ่มได้ตระกูลอะไรก็ไม่รู้ แต่เล่นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งหน้าแรกที่เราเห็นเลยคือ gear up อุปกรณ์เขาแล้วเหรอ ไหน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  <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลยมีแค่ตัวเรากดไปก็ไม่เจอ เอ้า quest ล่ะ quest บานตะไทยเลยฮะ มีตั้งแต่ main quest เลยฮะทุกคนคือ quest หลักเนาะ โอ้โหยาวพร้อมกับ reward แล้วก็ side quest คือ quest รอง save ห้า player from begin แล้วก็ daily quest คือ quest ประจำวันนะ complete หนึ่ง raid quest รายสัปดาห์ แล้วก็ equipment อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ มีตั้งแต่อัปเกรด โอ พี โอ ที โอ ดี เอ็ม Speed นะฮะทุกคน อันนี้ไม่จะได้เครื่องสามมิติใช่ไหมฮะ นั่นก็คือเพิ่ม speed เขานั่นแหละ นี่ไงเขามีบอกอยู่ เพิ่มเป็น สองจุดศูนย์สอง เมตรต่อวินาที เพิ่มมาให้อีก ศูนย์จุดสองเหรอ น้อยโคตร ต่อมาคือ Blade นะฮะ อันนี้เท่าที่อ่านนะ รู้สึกจะเป็นเพิ่มความคงทนของอาวุธเรานะครับ นั่นก็คือเริ่มต้นอาวุธเราจะมีความคงทนอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าบวกขึ้นไปอีก สองเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นคือเพิ่มความคงทนของอาวุธเรานั่นเองทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนใบมีดบ่อยๆ น่าจะใช่ ต่อมาคือ crit chance อันนี้ทำ damage ต่อไททันเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ในการอัปเกรด อันนี้ก็เป็น crit damage เหมือนกัน แต่น่าจะเป็น Target Titan ประเภทบอสหรือเปล่า เพราะเขาเขียนว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์คือบวกทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเลย แต่เป็น damage เหมือนกันทั้งคู่เลยนะ ต่อมาคือ โอ ดี เอ็ม Control ฮะ อันนี้จะทำให้เรา control เครื่องสามมิติของเราได้ดีขึ้นตามที่เขาบอกนั่นเองฮะแบบซ้ายขวาซ้ายขวา ต่อมาคือ โอ ดี เอ็ม Damage นะฮะ อันนี้คือบวก damage พื้นฐานของอาวุธเราเนาะ ตั้งต้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถ้าบวกเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอ้ย อันนี้เพิ่มเยอะแฮะ ต่อมา โอ ดี เอ็ม Gas อันนี้ถ้าใครดูอนิเมะจะเห็นว่าเครื่องสามมิติมันจะมีพ่นแก๊สปุ้ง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 ที่เราต้องเปลี่ยนถังบ่อยๆในอนิเมะอ่ะ อันนี้เขาจะบวกแก๊สให้เรานะฮะ ตั้งต้นแก๊สเรามีแค่ เก้าร้อยแปดสิบ ถ้าบวกจะเป็น หนึ่งพัน ต่อมาคือ โอ ดี เอ็ม Range อันนี้ก็คือระยะอยู่แล้วครับ ระยะแบบเครื่องยิงสลิงอ่ะ ถ้าเราอัปเกรดเราจะยิงสลิงได้ไกลขึ้นเป็น ห้าร้อยยี่สิบห้า เมตร ตั้งต้นที่ ห้าร้อย เมตร ต่อมาคือ skill ใช้หนึ่ง เอส พี ต่อการอัพ เราไม่มีแน่นอนอยู่แล้ว เรายังไม่ได้เล่นเลยเลย มีหลายสายเลยนะฮะ ใครเล่นแนวอะไรก็ไปเลือกเอาเนาะ มีให้เลือกสามสายหลักเลยอะต่อมาคือ perk เฮ้ย เราใส่ perk ได้ด้วยเหรอ เออใส่ได้แหละ แต่เราไม่มีสักอย่าง เพราะฉะนั้นข้ามไปเลยในตอนนี้ผมยังไม่มีสัก perk อธิบายอะไรให้ฟังไม่ได้เลย ต่อมาคือ inventory หรือก็คือกระเป๋าเรานั่นเอง no item นะฮะ ยังไม่ได้เล่น ข้ามไปเลยแล้วกัน regiment regiment ในที่นี้มันหมายถึงกองทหารนะทุกคน แต่ถ้าเป็นตามเกมก็คงเป็นการสร้าง clan นั่นแหละ เพราะเขาเขียนให้เราได้จอยด้วยเนี่ย เห็นไหมเฮ้ย อันนี้มาจาก Color or Die หรือเปล่า ต่อมาคือ Market นั่นก็คือ shop นั่นเอง มีอะไรขายบ้าง Starter Pack แค่นี้เหรอ โอ้ยมี perk ขายด้วย perk ก็ขายเป็น gem เหรอ ไม่มี drop ใช่ไหม เดี๋ยวคงมีแหละมั้ง อันนี้อะไรอะ อาร์ จี บี อาวุธคงไม่บวก damage เนาะ ถ้าบวก damage ก็โกงไปนะบางทีอะตั้งต้นมากดได้แค่ play โอ้ มีให้ create ห้องกับจอย ไปคนเดียวก่อนแล้วกันเรายังได้ไม่เป็นเลยอะด่านแรกอะไรอะชิกันชินา <laughs> อ่านผิดแน่นอน ช่างมันก่อนแล้วกัน มีให้เลือกระหว่าง เอ ซี พี โอ ที ศูนย์บวก Normal พี โอ ที บวกสอง Hard พี โอ ที บวกห้า โอ้เขามี perk เป็น reward ให้ด้วยนะ ในฮะในทันทีที่เริ่มมา เราอยู่ไหนล่ะ วิ่งได้ไหมอู้วิ่งได้โต๊ะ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 เลย อันนี้ฟันได้ไหมอู้หูโอ้ยอ๋ออ๋อ refill เฮ้ย refill gas ด้านซ้ายมันจะมี quest อยู่นะทุกคน คือ Slay Titan Slay แปลว่าฆ่านะฮะเขาให้เราฆ่าไททันทั้งหมด ยี่สิบ ตัวด้วยกัน และไททันอยู่ซ้ายอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นฐานของเราได้ไงได้ไง ไปเลยไปเลย <laughs> กดอะไรพุ่งนะ เอ๊ะ อ่าตัว Q ผู้ชา เอ๊ะเฮ้ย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 เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ๋ออ๋อ quick time event อ๋อ อดิน <laughs> โดนแดกวาย อ่ารู้สึกว่ามันจะ Q กับ E ใช่ไหมในการพุ่งอ่า Q แล้วก็ Y เดี๋ยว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 ผมเป็นนักล่ามือใหม่นะครับ Q อ่าแล้วก็ตัด เอ้ามันกันหลังได้อุ้งกดนี่เลยอ่าอ่าผ่านเอออ่าปล่อยเรานะปล่อยเราปล่อยเราโอ้โหเฮ้ยโอ้เท่จัด อาจ้า เอ๊ะเมื่อกี้เราปัดอะไรไปวะ ชุบขอหลบหน่อยครับ จ้าไปข้างหลังต้องตัดคอมันถึงจะเข้าอู้ไม่ไม่ตายจ้าคอมันอย่าคอตัดคอหน่อย ปล่อยเราปล่อยเราปล่อยปล่อยปล่อยเราปล่อยเราอย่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 ากินละโอ้ลิ้นดำมาเชียวนี่หลุดแล้ว พิชาตัดคอเลยครับตีนะ เชือดเข้าไหม ทำไมไม่เข้าวะเออ ใบมีดขาดไปแล้ว <laughs> เปลี่ยนใบมีดยังไงวะเอออ่า ตัว อา เพิ่งดาวลงมาสิโอ้โหเลือดทำไมหน้าตาเหมือนกันอย่างกับฝาแฝดนี่คือแตกทั้งตระกูลเลยปะเนี่ยเออเล็งหัวไหล่สักหน่อยแล้วก็พุ่งไปด้านข้างพ่นหนึ่งทีแล้วก็ตัดซะเลยเออ ทำไมไม่ตาย เมื่อกี้เราตัดโดนอะไรทำไมมันไม่ตายเลยวะเฮ้ยพุ่งตัดหน้าแม่งเลยนะตัดเข้าที่หน้า อะไร <laughs> วะเนี่ย ปล่อยเราปล่อยเราอย่าวู้ไปหาตรงนั้นก็ได้ตายไปซะชั่ว ไปตัดได้แค่หัวนม อ้าจับทุกตัวที่เข้าหาเลยอะไรวะเนี่ยปล่อยเราปล่อยเราปล่อยเราไอ้ชู้ เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหตัดไม่กี่ทีใบมีดพังแล้วเราสามารถตัดตาเขาได้ไหมแบบแบบว่าทำให้มันตาบอดอะได้ไหมชุบชุบชุบไม่ถึงเอ้าเฮ้ยมันมีการตาด้วยเหรอเฮ้ยทำดีเอาทีดิ กันตาได้แปลว่า damage ตาต้องเข้าไม่เห็นจะเข้าเลยเว้ยเฮ้ย เออปล่อยผมแป๊บหนึ่งนะเล่นยากแล้วว่ะเว้นแล้วว่ะเล่นยังไงวะเกมนี้ทำไมเราฟันตามไม่ได้เลยอะหรือว่ามันไม่มี damage ดวงตาไม่มีจริงๆด้วยแฮะเออถ้าตามอนิเมะคือต้องตัดแค่หลังคอมันใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเกาะกลุ่มกันเป็นขโยงเลยอะแยกกันหน่อยได้ไหมครับขอตัวเดียวได้ไหมครับว้าวยาจะเข้าหลังมันยังไงเนี่ยเมื่อพี่บังหลังอยู่เนี่ยปะโถเอ้ย ปล่อยเราปล่อยปล่อยซะเดี๋ยวนี้ไม่เล่นกับแม่งแล้วไปดีกว่าอย่าเข้ามาคืออย่าเกาะกลุ่มกันจะได้ไหมฮะไปทางอื่นแล้ววิว ตัดตานะเว้ยตาบอดไปซะ เอ้ยอันนี้คือมันปิดตาคือมันตาบอดหรือว่ามันกันตาตัวเองเราไม่แน่ใจสักเท่าไหร่เลย ขอไปข้างหลังเดี๋ยวได้มา จุ๊บจุ๊บปล่อยปล่อยเออเออเอออ่ะโอ้โห จุ๊บ พี่จ๋าเออโอเคเฮ้ยช่วยเลิกเกาะกันได้ไหมล่ะไอ้พวกเนี้ยอือหือเออ พังนั่นเอ้าพังได้ซะงั้น เนี่ยเสือกเกมทำมาดีอีกอย่านะครับแรงปุ๊บปุ๊บปุ๊บว้าว <laughs> ฟันสองทีใบมีดหายไปสองส่วนไปตีบ้านอื่นบ้างดีอย่างนี้ใช่ไหมตัดเลยโอ้โห เออเฮ้ยชุบชุบนี่หลบหลบหลบไม่ได้หลบหลบแค่โดนตีลองเกาะต้นไม้สักทีดีกว่าแล้วก็ปุ๊บชุบอ่านี่บินข้ามหลังข้ามคอเป็นไงงงสิงงงงแล้วก็งงเหมือนกันทำอะไรเนี่ยชึบ อาจารย์ <laughs> ออกแม่ง <laughs> คนเดียวไม่รอดเรียกพรรคพวกเลยนี่มาเป็นดงมันต้องมีรีวายสักคนแหละอัคเข้ามานสู้ๆนะเราจะช่วยๆอยู่ข้างหลัง <laughs> แต่ท่านตายตายได้หมดอยู่ไหนอะเพื่อนไปไหนหมดแล้วอ้าวก่อนหน้านั้นอ่ะมันอยู่ติดหนึบกันเลยอ่ะเราเลยฆ่ายากไงแต่ถ้าเกิดมันแยกๆกันอ่ะเราน่าจะฆ่าได้นะสักตัว นี่แหละพี่ชายคนแรกเลยพี่ชายสวัสดีล็อกเป้าพี่ชายปัดไปข้างหลังเออเออไหนคอโอ้โดนเออตายไหมเรียบร้อยตาย ซื้อเอาปุ๊บปา ตัด ไหนหลังวะเฮ้ยอ่ะ บุจุบจ้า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 เฮ้ย ไม่ไม่ตาย เมื่อกี้เราว่าโดนหลังเต็มๆจุบ มันเข้าไปหาข้างในเออเอ้ย มันเข้าไปหาเขายังไงอะ มันเกาะกลุ่มกันอีกแล้วอีเออ เออจับเลยคุ้มค่าทุกนาทีใครก็ได้ช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยไม่สู้แล้วทิ้งดาบแม่งเลยพอแล้วไปทำไรดีกว่าไม่เลยแล้วไม่สู้แล้วดีจ้าหน้าตาเหมือนกันกับบ้านนู้นเลย <laughs> งอแงแล้วนะเนี่ย นี่เก้าสิบเก้า damage ได้ได้ใช่ไหมเดี๋ยวดูสิหนึ่ง kill เฮ้ยเกมสนุกนี่หว่า <laughs> เฮ้ย ตัดตาตัดตา แล้วก็ เล็งหลังนี่เป็นไง สองตัวสองตัวแล้วโอ้โหจังหวะนี้แหละหลังเลยหลังแหวนมันใช่ไหมเอาไม่ตายอ่ะทำไมไม่ตายอู้หลังอะไรหลังอีกแล้ว เรียบร้อยตัดสองทีเปลี่ยนใบมีดหนึ่งครั้งกากไปไหนเนี่ยใบมีดเนี่ยทำมาจากอะไรวะเนี่ยในระหว่างที่ทุกคนกำลังสู้กันนั้น แอบมาเปลี่ยนอุปกรณ์สักนิดหนึ่งเอ๊ะโอ้หลัง ยา นี่เข้าหลังเต็มเต็มอืมจังหวะลัดช็อตโอ้นี่หลัง ยาได้แค่หน้าอก อ้าโอ้เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จเฉยเลยได้อะไรอ่ะได้ perk แบบกากๆมาอันหนึ่งไหนไหน perk ไหนไหนไหนที่ได้มาอันนี้หรออันแรกที่ได้มาเลยบวกขี้ damage ใส่เข้าไปเลยอันเดียวที่ได้มา <laughs> ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมหมดแล้วเนาะไม่มีแล้วได้มาแค่นั้นแหละอ๋อได้เงินมาด้วยไง เราอยากอัปเกรดสักหน่อย ห้าร้อย เริ่มจากอะไรก่อนดี อันนี้เลย ดาบแตกง่ายเหลือเกิน อัพไปก่อนเลย หนึ่งขั้น โอ้โห ครั้งต่อไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไม่มีสักบาทแล้วทีเนี้ย เล่นต่อเล่นต่อ หนุกหนุกหนุก <laughs> หนูจะเล่นไม่ค่อยเป็นก็เถอะแต่หนุกดีโอ้ย ไปด้วย จอยเลยครับ อยู่คนเดียวไม่เคยรอดเลย อ้าว โดนเตะ เอาเป็นว่าเราพอกันไว้แค่ตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะ กับเกม Attack on Titan Revolution นะ เกมเขาเพิ่งจะเปิดใหม่เมื่อไม่นานมานี้เลยนะครับ แต่จากที่เราได้ลองเล่นดูนะ ภาพเขาค่อนข้างสวยนะ แล้วก็เหล่าไททันไม่ใช่แบบโง่ๆเลยนะทุกคน ฉลาดดีนะ มีจับเราเอ่ย หรือไม่รู้ว่าเพราะเราเล่นกากไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ก็อย่าลืมที่จะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะทุกคน อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตาม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บาย
世界は残酷だ。それでも。